ดวงดี
ผมงั้นออกประจำอ่ะพี่แต่ผมไม่อยากอาร์ตี
โอ้ ออกแล้วปากดีนะไอสัตว์ เปล่าเปล่า
หนึ่งศูนย์เก้าสองครับ
ไปไปลาลากัน เดี๋ยวดับไปดูหน่อยคนดูไม่เอาเดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตกเดี๋ยวงอมไม่เอาสนับไม่เอาเลยให้ผมตีทีเดียวผมไม่ตี เดี๋ยวงอมครับเดี๋ยวงอมเวลามันแตกอ่ะ เหี้ยผมเอาคืนไม่ได้ด้วยผมบอกให้เรื่องจริงเลย เชียถ้าเมื่อกี้ยังไม่มีสลับเจ็ดนะวันหวานแล้วเลย
แล้วเราเปิดหาอย่างไวอ่ะหาอย่างไว
เออ
ได้
อ่ะสลับเจ็ดตัวเดียวเข้าได้ไหมเข้าละ
มันตายจะหมดแล้วมันมันเหลือมันเหลือแค่สองคนมั้งตอนพี่หันไปหันไปไออีกทีอะมันเหลือสองคนเองเราเหลือสามมั้งแต่ว่าโดนสลับเจ็ดต่อยตายเฮียแม่งต่อยแรงสัตว์
เจเหลา ที่แต่เข้าตอนนี้จะเข้าได้เหรอวะพี่พี่มีวีเหรอ
ไม่ได้เต็มป่ะ
ไม่รู้อะไม่น่าเต็มหรอกมั้ง ไม่น่าเต็มไม่น่าเต็ม
ออกเลยกูออกเลย เออว่ะตีเป็นตำรวจป่ะตี
ได้หมด
น่าสนนะดารา ไอ้ตำรวจอะ
ดับได้ไหมล่ะ
อะไรนะ
ดำได้ปะ
สามี
กูอยากรู้เฉย
<laughs> อีนี่เฮียอะไรสัตว์
<laughs>
ดับไปเฮียแล้ว
ความสนุกของเป็นตำรวจมันก็ต้องดำป่ะพี่
ก็ถูก
ไอ้ผอบอวะ ไอ้แวน
ไม่รู้ว่ะเพราะว่าเป็นป่ะ
ยศใหญ่อย่างนี้เป็นคนมียศด้วยพี่เฉิน
เฮียไปร้านเหรอ ถึงเวลา on tour เหรอช่วงนี้ รถตำรวจใหม่หรือรถใหม่วะรถช่างใหม่วะเมื่อกี้ที่ขับผ่านหน้าเราอะ
รถช่างรถช่าง
ท
ของดีจัด เฮ้ยมึงรีบเอา whitelist นะมึง
ำได้แล้วได้แล้ว เที่ยวแล้วเหรอ
รอรอมันใส่ให้อยู่เข้าดิสเรียบร้อยหมดแล้ว
นี่ไงไอแวนไง ไอแวนใส่ได้พี่
ใช่เหรอ
มันใส่ให้ผมเมื่อกี้
เชี่ยแวนแจ๋วว่ะใส่กูได้ดิ
เข้าเข้ามาเดี๋ยวห้องเจนแล้วเราอะ
กูใส่จุดไปแล้วว่ะ
ไหนอะห้องจุดเหรอ
อาเจเล่าแล้ว
ไปเจอแล้วรอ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  ไปไปออกออกออก
เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงใส่ whitelist ได้ด้วยเหรอวะไอ้เชี่ยแวนไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยเอาดี
ช่างมันเป็นช่างมันเป็นนี่ไงช่างเป็นช่าง
อ๋อมาเป็นช่างดีหว่า
ช่างช่างทั่วไปเอ็มอะทั่วราชอาณาจักรอะ
เชี่ยช่างแวน รับซ่อมรถทั่วราชอาณาจักร
บนรถไฟเอ็มอะ
เชี่ยซีโตว่ะ เฮียใส่ whitelist ได้ด้วยไอ้สัตว์ เดี๋ยวพี่รีบตามไปกูส่งข้าวให้แม่ค้าก่อน
ที
เดี๋ยวผมผมลงไปเอาน้ำ
ไปพร้อมกันดิเออ
ผมลงไปเอาน้ำก่อน
อะไรก็เดี๋ยวไปไงก็เดี๋ยวไปนี่ไง
กูขอไปจำไม่นี่ก่อน
รอเขาอยู่
กูขอไปจำหน้าก่อนว่ากูแต่งไงบ้าง
เดี๋ยวไปบ้านเป็นหนึ่งพี่
เชิญครับ
ว่าไงมอส
น็อต
มีคนที่สามดอกครับ เนี่ยพี่กายกำลังไปเอา
ได้ เออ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 
พี่เฉงสวัสดีครับ
มารับข้าวครับ
ครับว่าไงไปโอ้โหมึงมาเหรอสวัสดีครับน้องชายเอ็งจะไปซ้อมนี่
สวัสดีครับพี่ พี่เจ้าครับพี่พี่
หนึ่งส่งข้าวส่งน้ำให้แม่ค้าก่อน
ไหนไม่เจอหลายวันเลยไปลบมาเป็นไงบ้าง
พี่กูเป็นไงพี่
เอาอะไรจ๊ะ
อิ่มหนึ่งยังพี่
อืม
คุณแม่ค้าเป่าอะไรครับ
เฮ้ยพี่ตีฟ
พูดสิ
กระเป๋าหนึ่งศูนย์สามห้า
เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว
อ่านี่ครับหกวันนะ
หกวันเราไม่เจอหกวันเลยเหรอ
เปล่าเดาเผื่อไปก่อน อ่ะไม่ถึงหรอกประมาณห้าวัน
นานมาก โอ้โหจากที่ตอนแรกเดาว่าสาม
ไม่ไม่ไม่เพราะว่ามันเป็นตั้งแต่วันที่ สิบเออสี่วันเองโอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยตอนเดียวเลย
สี่วันเองสี่วันเองสี่วันเอง สี่
ตอนแรกนึกว่าแวนเปลี่ยนสีผม
สี่วันสี่วันไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมอสนั่นมอส
เหมือนจัด
เดี๋ยวพี่อยากจะไปหาไอ้ดำเนี่ยเดี๋ยวรีบบินไป นัดพวกมันไว้
ทัวร์เก่ง
คิดถึงอะเด้ใช่ไหมล่ะคิดถึงลูกค้าใช่ไหมล่ะ
ไม่คิดถึงหรอก ไม่คิดถึงหรอก
มันไม่มันไม่เจอลูกค้าก็คิดถึงไงใช่ไหมล่ะ
หนีเก่งขนาดเนี้ย ไม่คิดถึงหรอกหนีเก่ง
คิดถึงก็บอกเขาไป
น่าน่าถูกต้อง ใช่ไหมล่ะมันคิดถึงใช่ไหมล่ะ มันแบบลูกค้ามันไม่ลูกค้าไม่อยู่ไงใช่ไหมล่ะ
คิดถึงนิดนึง นิดนึง
บ่นทุกวันเลยอ่ะ
อะไรไม่มีนะ พรุ่งนี้ก็ไม่อยู่ สิบห้าก็ไม่อยู่
พรุ่งนี้ก็ไม่อยู่พรุ่งนี้อยู่
พรุ่งนี้หนูไม่อยู่
อ๋อเออว่ะ อ๋อพรุ่งนี้หนูไม่อยู่
แต่อาจจะมาแป๊บหนึ่งมั้งถ้ามีคนคิดถึงก็จะเข้ามา
เฮ้อ อ่ะ
โอ้ยแต่ว่าเขาแต่ไม่อยู่เลยพี่อยู่ด้วยว่ะพวกเนี้ย
เออใช่จริงอันนี้จริงนะ
เออว่ะบิลลี่จะมาหาอีกนี่ว่ะโอ้ย
ถึงบอกว่าอยู่แต่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกคนเนี้ย หายเก่ง
เฮ้ยตัวอะไรก่อไหลน่ารักจังเลย
พี่เจนกระเป๋าอะไรครับ
ครับมอสพี่กระเป๋าหนึ่งศูนย์สองเก้าครับ
กิ้งก่า ไหนอะกิ้งก่า
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปแลกก่อนรอก่อนเดี๋ยวไปแลกละ
มีไหม
มอสมาเอาเงินแป๊บนึงนะ
พี่เจนอย่าบอกใครนะครับอมมา
เชี่ยงจริง
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสามตัวเหรอ
ใช่ครับหนึ่งสามตัวแล้วก็สี่
มอนเนี่ยบอกพี่เฉินนะว่าเนี้ยอมมา
โอ้
เอ้ยเอ้าบอกไปแล้วเมื่อกี้
เอ้า
<laughs> ไอสัตว์
ไม่มีแล้วครับพี่
เชี่ยงจริง
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งสอง
เรียบร้อยเคลียร์ ไอสัตว์พี่ก็พูดประโยคเดียวกันกูเริ่มคิดนะ
ดูดีเนาะ
จริงจริงจริง
อะไรเหรออะไรรู้ดี
ไม่พรุ่งนี้วันเกิดเอ้ยไม่ใช่วันนี้วันเกิดเอรีแล้วพรุ่งนี้เอรีว่าจะเข้ามาหนูเลยจะหาเรื่องเซอร์ไพรส์แต่ว่าคิดไม่ออก
เอ้า แหว
แต่ว่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่
น้อง
ไม่แต่ว่าแวนบอกไม่อยู่
อยู่ไม่อยู่
แย่เลย
ไม่อยู่ไม่อยู่
อ่ะเข้าใจได้เข้าใจได้
รู้ดีอ่ะ
อยู่ดีดิ
ก็ไม่มีเซอร์ไพรส์อะสิเพราะสิบห้าพี่เอดีก็ไม่อยู่หรือเปล่าไม่ชัวร์ปะ
ถูก
แม่บอกมันงั้นจะรู้ได้ไงล่ะนะ
เชอร์ก็ไม่อยู่ ตี้อะไรนะเทเลทับบี้จะไม่อยู่
<laughs>
<laughs>
รวมตัวแบบรวมตัวพร้อมกันเลยนี่หว่าแบบพร้อมเพรียงอ่ะ
ถูก
ไปเวลาไปทีไปเป็นแพ็คค่ะ
โอเค เวลาไปทีเป็นแพ็คโอเคเชื่อครับ
<laughs>
อันนี้เชื่อนะอันนี้เชื่อนะ
เวลาอยู่ก็อยู่เป็นแพ็คเหมือนกัน
อ่ะอันนี้เชื่อนะ ว่าเวลาไปไปกันแบบว่าเป็นหมู่คณะเลยเชื่อนะ
แต่ก็กลับมาพร้อมกันนะส่วนใหญ่ก็ไปกันไม่นานเท่าไหร่ ไปแบบวันสองวันอะไรเงี้ยไม่เหมือนคนแถวนี้นะ
จะไปว่าแวร์มันทำไมแวร์มันก็ต้องไปทำ story ไงมัน
อืม
หลงมันขอตัวไปถูกไหมล่ะ
อืม
เจไม่ว่าหรอก แต่จำ
โอเค
<laughs>
ไม่ว่าหรอกแต่จำเสียงที่แบบว่าจำแบบจำเลยอะ
แต่จำอ่ะ
เออแบบจำเลยอะ
ไม่ได้ขี้แค้นหรอกนะ
เออไม่ได้ขี้แค้นหรอก
โอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
แต่ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่อ่ะก็พร้อมแทงอ่ะ พร้อมตีอ่ะ
มันก็ใจร้ายเกิน
กลับมารอบหน้าต้องเห็นกิ้งก่าแล้วไหม
ได้เลยรับทราบรับรองว่ากลับมารอบหน้าเจอกันเห็นกิ้งก่าเลย
พี่จะเลี้ยงกิ้งก่า พี่จะเลี้ยงกิ้งก่าคู่กันเหรอ
ถูก
ต้องตั้งชื่อด้วยนะของหนูมีชื่อนะ อุ๊ย
นี่เรียบร้อยมีชื่อ
อ่านเรียบร้อย <laughs>
น่าจะมีชื่อว่ารถหายปะ น่าจะมีชื่อน่าชื่อว่ารถหาย แบบจะพูดไม่ได้จบประโยคน่าจะชื่อรถหาย
เมื่อกี้อุ๊ยอุ๊ยชื่ออุ๊ยหรือเปล่าคะ
อุ้ยเออชื่ออุ้ยเลย
อ๋อชื่ออุ้ยชื่ออุ้ย
ชื่ออุ๊ย
ได้เลยรับรองกลับมามีแน่นอนเอาสีอะไรว่ามา
เอาสี
ต้องถามว่าสีอะไรแรกได้ทุกสี
พี่เฉินชอบสีอะไร
ได้หมดเลยไป
นี่มีสีนี้
เพราะว่าพี่
ชอบสีอะไรล่ะ
นี
เฉินใส่สีแดงหมดแล้วหนูชอบสีฟ้าแต่ว่าหนู
่
ว่ากิ้งก่าสีฟ้ามันไม่สวยมันจะไปซ้ำกับเชือ ไม่อยากซ้ำคู่นู้นนะไม่
อ๋อ
ไม่อยาก
ชอบ
อ่าโอเคโอเค
ให้ซ้ำเหมือนกันค่ะ
ได้ก็เดี๋ยวใส่สีแดงมาเลยโอเคไหมแต่ซื้อสีแดงมาเลย
โอเค สีชมพูสีชมพูสีชมพูสวยกว่า
ไม่มีสีชมพูด้วยเหรอ แวนเป็นสีชมพูด้วยเหรอแวน
มีมี เอาเนี่ย
โอ้ หนักเลยทีนี้ตัวอะไรกอดเต็มไปหมด
สีชมพูสวยกว่า
กระโปรงกระเป๋าห้อยเต็มไปหมด ได้
ระหว่าง
สีส้ม
ได้ได้ได้
กิ้งก่ากับหนู
ด้วยสีส้ม
ได้ได้
อะไรน่ารักกว่ากัน
จะตอบไม่ต้องคิดเลยเนี่ย
อ่ะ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 
หนู
กิ้งก่า
โอเค
<laughs>
อะไรวะน่ะ
เขาบอกว่าคำตอบแรกคือคำตอบที่จริงนะ
ตอบ เราคิดเลยนะ ตอบแล้วคิดเลยเราเล่น หยอกเล่นหยอกเล่น
แล้วไปที่นู่นนี้มีสาวไหมเนี่ย
ไม่มีจะบ้าแล้วไงคนบ้าอะไรไปมีสาวอะไรทุกที่มันจะบ้าไม่ใช่แวนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่
อ๋อ ก็พอกันน่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไปส่วนมากมีแต่แบบเรื่องตีเรื่องอะไรแวนมันชอบไปหาเรื่องให้มันโดนตีโดนอะไรประจำ
แต่เราไปมามันก็มีที่ให้หาสาวไปหาสาวได้อยู่ไหมพี่ปี
ก็คือ จริงหนูก็แวะไปมานะ หนุ่มสาวเต็มเลยผิวขาวอ่ะ
ที่ไหน มันเหมือนกันที่ไหนเล่าพี่ไปพี่เจอแต่คนมองโกเลียไม่มี
ที่นู่นน่ะ ใช่หรอ
ใช่ไม่มี
ผิวแดงเหรอ
ใช่ ผิวน้ำผึ้งอะไรไม่มี
ถามนี้พี่เฉินได้ไปตรงที่มันเป็นแลนเหลืองของเขาบ้างไหมแต่ว่าไอ้ที่มันเป็นทะเลทรายทรายอ่ะที่มันมีน้ำอ่ะ
แลเหลืองของ คือที่ไหนอะ ทะเลทรายที่มีน้ำไม่ไม่เคยนะ
ทะเลนชมพูเราอะค่ะ
แลนชมพูเราเหรอตรงนั้นแลนชมพูเรา
ใช่ใช่
มันจะมีน้ำทะเล
น่าจะไม่นะ
ได้ไปไหม
น่าจะไม่นะ
อ๋อไม่ได้ไปหรอแล้วพี่ได้ไปผับไหมตรงรางน้ำอ่ะ
น่าจะยังไม่ได้ไปครับ อ๋อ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 ไปไปไปแต่ว่าไปเพราะว่ามันบอกว่าก่อนตีให้ไปกินเบียร์อะไรไม่รู้มันบอกว่าหลอดข้าวหลอดน้ำเวลาตอนตีมันจะลดช้าอะไรวะไม่รู้บอกให้ไปกินก่อน
แล้วพี่ได้เจอแม่คงแม่ค้าไหมเห็นหนูเห็นเขามีคนขายของเต็ม
อ๋อมีใช่มีแม่ค้าขายของใช่อันนี้เห็น
พี่ปีพี่ปีพี่ปีแปลกๆวะ
เอาไม่ก็จะเกิดจะ
ชอบอยู่แล้วซื้อของอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าเราจะซื้อของถูกไหมล่ะเอาถ้าเราไม่ซื้อของเราเราเราจะไปเจอได้ไงถูกไหม
แต่แม่ค้าที่อื่นมันจะโดนใจเท่าหัวแดงได้ไงถูกต้องไหม
ถูกใช่ครับถูกต้องเลย ไม่มีแม่ค้าไหนถูกใจเท่านี้แล้ว
ถูก
ซื้อร้านเดียวไม่เคยซื้อที่อื่นเลย
ซื้อที่อื่น หรอแต่ว่าตอนนี้ไปเป็นพ่อค้าแทน
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่การขายของไงไหมล่ะ ไม่ขายแวนก็บ่น
แบรนด์ใช้พี่เฉินเหรอ
อืมพูดไป ดูเดี๋ยวมันช็อปไปแล้ว
ไปไหนล่ะ คือแกล้งตายไหม
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับอันนี้ขาย copper ป่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่
เออเท่าไหร่อะครับ
เลทเก้าสิบครับเลทเก้าสิบ
rate เก้าสิบเหรอเอาผมเอาหมดเลยลดได้อีกไหม
เออเบลล่างได้ไหมครับ
มาแล้วใครพูดอะไรถึงผมปะ
เออเหมาเหมาเหมาหมดลดได้เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้นินทานะ
ผมขอดูก่อนราคา
ได้ครับลองลองดูราคาให้หน่อย
มาแล้วใครพูดอะไรถึงผมปะ
ไม่มี
ไม่มี
ล้านแปดหมื่นผมเอาล้านหนึ่งก็ได้ครับ
อ่าโอเคได้แลนเขียวก็ได้ครับแลนเขียวได้ไหม
ได้ได้ครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แป๊บหนึง
ใครจะเอาไปเล่น story ได้นะครับผมจะมีค่าจะต้องมีค่าจ้างนะ
ตั้งจัดเลยเหรอแล้วไหนบอกจะว่าจะมีตี
เทียบเป็นเป็นมือเป็นรับจ้างเลยวะพี่เฉิน
เออนั่นดิ ไปไปให้เขาจ้างดีกว่า
ไหนบอกจะมีตีไม่ตีแล้วเหรอ
ก็อีกแกงเขาบอกว่ากลับ meeting ไม่ทันก็เลยทำอะไรไม่ได้เขาเลื่อนอ่ะทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ใช่ต้องรอตอนนี้ทำอะไรไม่ได้
แล้วคิดถึงไหมสรุปคิดถึงไหม
คิด
คิดถึง
คิดมี
ฮะ คิดมีไฟ
<laughs> ไม่ใช่ นั่นมันกิฟมีไฟโคลานกันอันนี้โคลานละ
<laughs>
สรรหาชุดเปลี่ยนได้ทุกวันนะเหลือเชื่อ
เต็บ เต็บแก่ๆอะเต็บ
เป็นไปได้ยังไงหาชุดเปลี่ยนได้ทุกวัน
ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้วเนี่ย
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
วัยรุ่นสามสิบอ่ะ
เปลี่ยนทุกวันให้มันรู้ไปว่ามันจะมีเสื้อผ้าใส่ทุกวันนะ
เออ ยูสามสิบ
แหวนแหวนแล้วไหนบอกลือด้วยกันไงหึ
รอนายกอัปเดตเสื้อผ้า
นี่ยังรอนายกอัปเดตเสื้อผ้าอีกเหรอ
ถูก ใส่หมดทุกชุดแล้ว
มันต้องแบบนั้นแหละ คนเราเขาไม่น่าเปลี่ยนกันทุกวันนะอย่างมากสามวันเปลี่ยนทีสี่วันเปลี่ยนทีอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เดี๋ยวตัวไม่หอม
มันก็ไปซักได้
ไปเปลี่ยนไปทำเสื้อครอบครัวดิม่วงเออม่วงแดงเขียว
<laughs> เหลืองเขียว
สีแม่งโคตรไม่เข้าธีมกันเลยนะ
ลงไม่ค่อยทันเลยดิ
ม่วงแดงเขียวมันมันสีมันตัดกันจัดเลยนะ
ถ้าหัวไอเชอร์เป็นสีเหลืองนี่ใช่เลยนะ
เออ
ไม่ได้
ไฟจะ
เออบูดาเบสเลย
ไฟจราจรหรือเปล่า
อ๋อนี่เอลีไม่อยู่เหรอเอลียังไม่กลับมา
เอลีกลับมาพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อเลยไม่ครบคณะเลยวันนี้อยู่กันสองคนแบบเหงาเหงา
โอ้ เหงาเหงาเลย
แล้วหอหดก็ดู อย่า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 
แล้วพี่เฉินไปตอนไหน
เนี่ยเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้วเนี่ยเพราะว่านัดเอดำไว้เดี๋ยวรีบไปหามันเนี่ย
ไอ้ปีจะตามไปด้วยล่ะ
เออไปไหมล่ะ
ตอนนี้ปีไม่อยู่อะดี
อ๋อเออใช่ปีไปธุระ
เฮ้ยรู้ได้ไง
ไปดื่มไปดิ้งอ่ะ
ปีบอกก็ปีบอกอะไร
ก็บอก
ไอ้แบบมึงจับผิดอะไร
ไม่ใช่อะไรก็
ไอแวนอย่าโลกไอแวนไอแวนอย่าโลกไอแวนมึงอย่าโลกมึงอย่าโลกไอแวนอย่าโลก
มึงจับผิดอะไร มึงจับผิดอะไรกู
เออจะตอบผิดอะไร
มึงจับผิดอะไรกู
ไอแวนอย่าโลก
เออมึงจับผิดอะไรกู
ก็บอกตั้งแต่เข้ามาแล้วว่าวันนี้จะ
บอกก็คือบอก
ใช่ปีเข้ามาแล้วก็พิมพ์บอกพี่ก่อนแล้ว
อยู่แป๊บเดียว
ฟังนะบอกก็คือบอกก็ก็แค่บอกก็เป็นไร
เออ
มึงจับผิดอะคำพูดมึงเหมือนมึงจะจับผิดกูอะ
เออ
ก็ก็แค่ถามว่ารู้ได้ยังไงก็ก็ก็แค่ตอบว่าไอปีบอกแค่นั้น
คำถามมึงเหมือนมึงจับผิดยังไงไม่รู้มันฟังแล้วมันไม่นี่ไง
ไม่เจอกันนานหอมหัวกันยังเนี่ย
หึอะไรนะ
ฮะ อะไรนะ
ผมไม่เจอกันนานหอมหอมหัวกันยัง
หอมหัวอะไรไม่เคย
เออไอแวนของผมกูเลยดิเพื่อน
เป็นหอมแก้มแทนอะ พี่แก้มไปแล้ว
เฮ้ยเขินอะ
อะไรมีหอมหัวด้วยเหรอ
ไอแวนให้กูทำอะไรตรงนี้เนี่ยคนมันเยอะไอแวน คนมันเยอะนะเนี่ยแวน
ศัพท์ใหม่เอาหอมหัว
มาละ มาแล้วครับ
ใช่รับคอปเปอร์ป่ะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ผมกระเป๋าหนึ่งศูนย์สองเก้าครับ
หนึ่ง หนึ่งสองเก้าหกครับ
นี่ครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเออไว้มีขายมาบอกอีกนะครับผมเอาอีกผมเอาอีก
ได้ครับได้ได้ได้ครับ
ขอบคุณครับ
หอมหัวอะไรนะ
เฮ้ยไปรีบไปหาไอ้ดำกัน
อะไรไม่สรุปหอมหัวอะไร
แม่ค้าจ๋าเดี๋ยวต้องรีบไปหาดำนะดำตามแบบเร่งด่วนมากแบบด่วนมาก
เปลี่ยนเรื่องนะอันเนี้ย
ไม่มีไม่มีเปลี่ยนเรื่องเลยเดี๋ยวไว้มาคุยวันหลังนะไอ้แบร์ไปเร็วไอ้ติ๊บไปเร็วช้าแล้ว
ไปพี่ไปไปไป
ไปคิดถึงนะ
อีบ๊ายบายค่ะฮะ
เจอกันครับบ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
สัตว์แบนเนี่ยแม่ หอมหัวพ่อมาสิ
Sound resumed.
เฮ้ยแล้วไอพงไอพีอะ ไอ้ ต้องดูหาไอพีก่อน
อะไร
หาไอพีแป๊บนึงเพื่อน
อะไรนะ
หาไอพีอยู่หาไอพีอยู่กูมาเข้าไปกูได้ไวลินละ
แล้วใครให้มึงอ่ะ
อ้าวคุยเลยอะ
ใครให้เวลิสมึง
อ้าวคุยเลยอะกูอยากได้มากูก็ต้องได้ทำไมอะ
แล้วใครให้เวลิสมึง
กูไม่บอกมึงหรอกครับ
เร็วๆใครให้มึง
กูมีหูตาลกับสับปะรด
ใครให้เวลิสมึง
ไม่ครับไม่ครับไม่บอก ครับ
ไอ้จ่าไอ้จ่าไอ้จ่ามันฟิกบ้าแล้วไอ้จ่ามันบ้าแล้ว
User joined your channel.
พี่รู้จะออกนะครับพี่
ใช่เหรอ
เออมัน
ชาย
เอาแท็กออกด้วยเหรอ
จ่าทำคนเดียวกูไม่เกี่ยวกับงานนี้
เอาแล้วแท็กดูไว้อ๋อเออเชี่ยลืมเลยไวสัตว์ ไปได้ละเข้าเมืองละเจอในเมือง
Sound muted.
เฮียเสียงเทียโคตรเข้มเลยว่ะสางมิวเดต เออดีนะไม่โดนปรับไอ้เชี่ยแท็ก แอล เค กูเล่นตั้งนาน กูก็ลืมไปเลย ไอ้เชี่ยแท็ก แอล เค ไอ้สัตว์ ดีนะไม่โดน